รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางช่องT Sports 7ตัวจริงเรื่องกีฬา ตรงนี้กับพี่เชาเชาวลิตจ้อมดอน การติดตามเรื่องราวกีฬาเสริมสร้างสุขภาพ วัฒนธรรมการท่องเที่ยวในบ้านเมืองเราที่มีสิ่งดีที่เชิดชูมากมาย สัปดาห์นี้เบรกแรกเราจะไปที่อำเภอศาลายาจังหวัดนครปฐมที่มีเด็กต่างจังหวัดกำลังเข้าสู่ภาคเรียนการทำงาน เรียกว่าเป็นที่ชื่นชอบของครอบครัวในช่วงเวลานี้ครับ
คุณผู้ชมครับเราก็มาที่กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงตรงนี้เป็นอำเภอศาลายาจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งวันนี้นะครับความสำเร็จของน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับที่กำลังจะเติบโตเป็น คนไทยที่มีคุณภาพนะครับสำหรับสายงานที่เป็นทวิภาคีทางด้านกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงก็ถือว่าเป็นการผลิตคนที่มีคุณภาพสู่ประเทศไทยของเรานะครับรวมไปถึงอาจารย์ต่างๆหลายสาขาบริเวณกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงนะครับวันนี้ก็จะเป็นการประกาศความสำเร็จของเด็กๆนักเรียนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศเลยนะครับซึ่งก็มีกลุ่มผู้ปกครองนะครับมาแสดงความยินดีกับบรรดาลูกหลานด้วยครับ
นักเรียนนักศึกษาทั้งหมดกราบ
ซึ่งพระองค์ท่านได้มีดำริให้อนุรักษ์สืบสานพัฒนาต่อยอดงานศิลปะไทย ปัจจุบันนี้ กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง เรามีอายุ ร่วมจะ 29 ปี ซึ่ง สถานศึกษาแห่งนี้เป็นสถานศึกษาที่มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของระบบปกติและระบบทวิภาคี วันนี้นักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษา ร่วมเกือบ 200 คน ทั้งในระดับปวช และปวส ซึ่งช่างทองหลวงหรือกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงเป็นสถานศึกษาแห่งเดียวในประเทศไทยที่อนุรักษ์และดำเนินการในส่วนของงานช่างทองหลวงงานเครื่องประดับอัญมณี โดย รับสมัครนักเรียนนักศึกษาตามพื้นที่ต่างๆเข้ามาเรียนในกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง และเราก็มีสถานประกอบการที่เป็นสถานประกอบการชั้นนำที่อยู่คู่กับช่างทองหลวงมากว่า 25 ปีหลายๆบริษัทเช่นบริษัท Beauty Gem บริษัทแพนด้า และหลายๆบริษัท ซึ่งทั้งหมดนี้ณปัจจุบันเนี่ยมีสถานประกอบการร่วมแล้วเนี่ยประมาณ 17 สถานประกอบการ ซึ่งเป็นสถานประกอบการที่คุณภาพ สถานประกอบการมีส่วนร่วมกับเราโดยแท้จริง และเราให้ความสำคัญในส่วนของสถานประกอบการที่เราจัดการศึกษาในระบบทวิภาคี วันนี้ผมมีความสุข มีความยินดีปลื้มปิติ ก็ขอให้ลูกๆทุกคนมีความรัก มีความศรัทธา บ้านหลังนี้ ยินดีต้อนรับลูกๆทุกคน
เป็นเสียงของท่านผู้อำนวยการ กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงอำเภอศาลายาจังหวัดนครปฐมได้ขอบคุณและห่วงใยลูกๆนักเรียนที่ได้จบการศึกษาออกไปในปีนี้ วันนี้ช่างทองหลวงได้ร่วมกับสถานที่ประกอบการสายงานอัญมณีจิวเวลรี่ไทย หลายๆ บริษัทหลายๆ โรงงาน ที่เติมเต็มความรู้สายช่างให้กับนักเรียน
ช่างทองหลวงจะมีครูผู้เชี่ยวชาญสอน เหมือนกับเรียนอาชีวะทั่วไปเลยครับ แต่วิชาชีพทางบริษัทจะมีครูฝึกที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี เป็นคนสอนให้กับนักศึกษา ฉะนั้นนักศึกษาทุกคนที่เรียนจบ จากช่างทองหลวง หรือบริษัทบิวตี้เจมเราจะเป็นคนที่มีความสามารถและเก่งทุกคน เนื่องจากเราใช้ครูฝึกที่มีประสบการณ์ วัสดุที่ฝึกก็ของจริง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินทอง เพชรพลอยที่มีมูลค่าสูง เรามีอาหารให้กิน 3 มื้อ เสื้อผ้าเรามีให้ แถมเราจะมีเบี้ยเลี้ยงให้ใช้อีกวันละ 100 บาท เด็กบางคนที่มาอยู่ที่นี่สามารถส่งเงินกลับไปให้ทางบ้านใช้ได้ด้วย ฉะนั้นเราขอยืนยันว่าระบบทวิภาคีของกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงกับบริษัทวิเจม เราทำกันมานาน 20 กว่าปีรุ่นต่อรุ่น มีตั้งแต่ระบบปวช เมื่อจบปวช ท่านสามารถเรียนต่อปวส ได้ แล้วสามารถต่อปริญญาตรีได้อีกคือผมอยากจะฝากถึงคุณครูผู้ปกครองทุกท่านที่อยู่ตามต่างจังหวัด เด็กที่อยู่ตามต่างจังหวัด ไม่มีทุนการศึกษา พ่อแม่ลำบาก วิชาชีพเครื่องประดับอัญมณี จะทำให้เด็กคนเนี้ย จบแล้วมีงานทำมีอาชีพที่ถูกต้อง
เราก็จะทำงานไปด้วย การทำงานก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ เพราะว่าจะมีอาจารย์ที่จะคอยฝึกสอนเรา แล้วก็ เราก็จะแบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเลยค่ะ การเรียนก็ ง่ายสบายเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็สอนเข้าใจ
ผมได้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้งานที่ผมรับผิดชอบอยู่นะครับเป็นจิวเวลรี่ ผมอยู่ในช่างแผนก ช่างรูปนะครับ
อาจารย์และนักศึกษาจากบริษัท Beauty Gem Factory จำกัด หัวหมากบางกะปิ กรุงเทพมหานคร ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการเรียนการทำงาน รวมไปถึงสถานที่ประกอบการอื่น ๆ ที่น้องๆนักศึกษาภาคภูมิใจ
ก็คือผมภูมิใจมากเลยที่ได้เรียนจบ จากกาญจนาภิเษกช่างทองหลวงด้วยความสำเร็จมีหน้าที่ทางการงานด้วยครับ เพราะจบจากที่นี่มีงานรับรองทำด้วย แล้วก็ได้วุฒิตรงนี้ด้วยอีกอย่าง ที่นี่เขาให้ทุนเรียนฟรี
ในช่วงหน้าเราจะไปติดตามกำลังใจจากจังหวัดบึงกาฬสู่ฟุตบอลไทยลีก 2 ลำปาง FC
ก็เลยทุบประตูห้องคิดว่าลูกทำร้ายตัวเองอะไร ก็บอกว่าแม่อนุญาตให้ไปเรียนต่อแล้วไปไหนก็ไปมันก็ดีใจมากอดแม่